โยโกสวีเดสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Swordburst 3 กันนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู boss นะครับว่าแต่ตัวเนี่ย drop อะไรมั่งนะแล้วก็ตียากหรือเปล่าเอาละนะครับนะก็ก่อนจะไปตี boss กันนะผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูของผมใส่ก่อนนะตอนนี้ละกันนะครับก็เป็นของเซตนี้เลยครับผมนะนี่นะซึ่งผมเนี่ยไม่เติม game pass ดาบคู่นะซึ่งว่าถ้าใครเนี่ยที่เติมดาบคู่เนี่ยก็นะว่าให้ใช้ไปแบบว่าพวกดาบคู่จะดีกว่ามันจะเป็นการว่า boost damage ได้สูงกว่าดาบใหญ่นะครับใครที่เติม game pass เนี่ยแนะนำว่าเล่นสายดาบคู่ดีกว่าอย่าดาบใหญ่ดาบใหญ่มันจะว่า damage มันจะแบบ มันจะไม่เยอะนะเพราะว่าดาบคู่เนี่ยมันสามารถแบบ scythe สองเล่มใช่ไหม damage มันก็สูงขึ้นนะครับเพราะว่ามัน scythe สองเล่มนะก็ผมก็ใช้เป็นคลาสดาบใหญ่ก็อย่างที่บอกไปว่าผมไม่เติม game pass นะผมอ่ะนี่ครับ ดาบผมก็เป็นประมาณนี้ผมนะ damage ที่800นะครับ67นะครับผมตีบวก10แล้วนะผมแล้วก็ perk เนี่ยเป็น ATK นะครับก็คือเป็น damage นะ8%นะครับผมส่วนชุดเกราะนะผมก็เป็น ชุดเกราะนะผมตีบวก10แล้วนะผมบวกเลือด7,900นะ7,900 7,926นะผมแล้วก็ อัตรา critical นะผม 7.5% นะครับประมาณนี้นะผมอันนี้คือของผมใส่ตอนนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเอาล่ะมาเราก็ไปเริ่มที่ boss ตัวแรกกันละกันในนังโอเคนะครับนะซึ่ง boss ตัวแรกคือ boss หมีนะครับซึ่ง boss หมีเนี่ยก็อยู่แถวละแวกนะเป็นโซน2นะคือคุณต้องทำ quest ชายหาดเสร็จก่อนถึงจะมาได้นะว่าซึ่ง boss หมีเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบบนภูเขาเลยนะครับนะนี่นะทุกคน แล้วก็นะครับ ของที่ drop ก็คือจะมีดาบ2เล่มก็คือมีนะผมมีดาบใหญ่นะครับอันนี้นะผมดาบเล็กนะครับแล้วก็ชุดเกราะนะครับผมซึ่งเวลก็ประมาณนี้12กับ11แล้วก็เกราะเป็นเวล10นะครับผมนะซึ่งผมก็นะครับได้มาแล้วประมาณนี้ผม แต่เก็บไว้ไม่ใช้นะครับโอเคมาเราไปลองสู้กันดูแล้วกันว่ามันจะตึงหรือเปล่านะซึ่งบอกเลยว่า สำหรับผมที่เวลตันแล้วก็มันก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่า น่าจะตึงมือนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะน่าตึงมือเพราะตัวมันก็ค่อนข้างจะ หนาอยู่แล้วถึงนะเพราะว่ามันก็เอาจริงเรื่องมันเยอะนะแต่ว่าแค่ดาบผมแรงเฉยๆนะครับนะ ก็เลยว่าดูบางๆแล้วจริงๆตัวละครมันไม่ได้บางนะ มันอึดอยู่นะ สำหรับผู้เล่นใหม่อะนะ นี่ครับโอเคก็ drop ของด้วยนะซึ่งโอกาส drop ก็ไม่ได้ยากนะผมประมาณนี้นะ โอเคไปเราไป boss ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าไอ้น้องโอเคครับนะ boss ตัวต่อไปก็คือเป็น boss หมาคริสตัลนะครับซึ่ง boss หมาคริสตัลเนี่ยก็อยู่ถ้ำคริสตัลเลยนะผมซึ่งผมรู้ออกเสียงคริสตัลถูกหรือเปล่านะเรียกว่าเป็นถ้ำเพชรละกันนะง่ายๆนะผมมันก็อยู่ตรงประมาณถ้ำเพชรนะเดินไม้เรื่อยก็เจอแล้วคือมันหาไม่ยากนะคืออันเนี้ยประมาณเนี้ยเป็นของ drop นะครับก็จะมีแร่ชุดเกราะดาบใหญ่แล้วก็ดาบเล็กนะผมเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้ครับ นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะตึงมือหรือเปล่าแต่จริงๆผมว่ามันตึงอยู่นะเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งที่มันสามารถทำให้เราติดเผาไหม้ซึ่งแม่งเผาโคตรแรงนะครับคือต้องฮิวสู้นะคือถ้าเราไม่ฮิวสู้นี่คือยากนะครับโคตรยากเพราะมันจะแบบมี skill เผาด้วยนะนี่ครับเอามันทำไมไม่เผาวะให้มึงนะอันนี้ผมก็พลาดในคลิปนะไม่รู้ว่าเผาตอนไหนนะเผากูดิเผาไม่เผาอีก ทำไมไม่ใช้ skill เผา โอ้ยถอยมาบวกเลยน้องโอ้น้องถอยมาน้องบวกเลยน้อง <laughs> หยอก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  อย่าไปใกล้ๆนะครับนะถ้าเราไปใกล้นี่คือเราก็เจ็บอยู่นะเพราะว่าอันนี้ผมก็เลือดเยอะนะมันหมื่นกว่านะแต่ก็เจ็บอยู่นะทุกคนนะ เผาก็ดีไม่เผาทีวะ เผายังวะยังไม่เผา เอ้ยเผาแล้วยังไงทุกคนเผาแล้วเผาแล้วเผาแล้วเป็นไงเลือดแบบ เลือดแบบลดโคตรเยอะนะแต่โทษทีว่ะน้อง กูมีฮิวสู้ว่ะนะครับ คือถ้าใครไม่มีฮิวเนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับนะนะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายากไหมก็ไม่ยากนะแต่ก็ต้องระวังไฟนะครับเพราะไฟมันแรงนะผมมึงก็ตัดภาพเร็วเกินภาพไม่ทัน โอเคนะครับนะ boss ต่อไปก็คือ boss หมูนะซึ่ง boss หมูเนี่ยก็อยู่ข้างในปราสาทนี้นะครับผมซึ่งปราสาทก็ค่อนข้างจะใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะมาโซโล่แต่ว่าพอดีเนี่ยมีคนฟาร์มอยู่โอเคเดี๋ยวก็เรา tag team ก็ได้นะมาช่วยกันฟาร์มจะไวกว่าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยครับมีคนกำลังยืนรออยู่นะผมซึ่งของเนี่ย อันนี้น่าเป็นของที่น่าจะโหดสุดในเกมณปัจจุบันณตอนนี้ย้ำว่าตอนนี้นะผมน่าจะเป็นของที่โหดสุดแล้วโอ้เฮียอะไรวะเนี่ย แม่ ไอเราก็รวยแท้ด้วยโดมินัสของจริงไม่รู้ว่าแกอยู่แท้นะครับแต่ก็ค่อนข้างเท่อยู่นะโอเคมาเดี๋ยวรอ boss เกิดก่อนละกันนะครับผมนะซึ่ง boss เนี่ยถือว่าโหดไหมมันไม่โหดนะครับแต่ว่ามันก็จะ น่ารำคาญนะซึ่งถ้านับความแรงเนี่ยผมว่าหมาไฟแรงกว่านะครับแต่หมูเนี่ยมันรำคาญเพราะว่ามันจะแบบว่ามันจะมีการว่าเนี่ยคือมันจะเสกลูกน้องออกมาซึ่งลูกน้องมันเนี่ยคือแบบโคตรน่ารำคาญนะครับ <laughs> น่ารำคาญจัดๆเลยนะทุกคนนะอันนี้ครับก็ประมาณนี้ผมนะ เนี่ย skill ก็หลบไม่ยากนะออกไม่ยากไปเฮียอะไรสารที่โดนตีโคตรโง่เลยคนในคลิปโคตรโง่เลยโดนตีได้ไงไม่ไหวเลยจบแล้วโคตรกากอ่ะ <laughs> นี่ครับอ่ะเดี๋ยวรอนะผม รอจังหวะนะเพราะว่าผมเนี่ย ชอบเล่นแบบว่าตอนมีฮิวคือไม่มีฮิวกูไม่เข้าเอาเลยเดี๋ยวผมพูดไปเกมไม่เข้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะผมพูดไปเกมไม่เข้าเข้าไหมเนี่ย นี่ครับอ่ะกดฮิวแล้วกดฮิวปุ๊บเข้าเลยนะผม เพราะยังไงเนี่ยการฮิวของเราเนี่ยก็เยอะกว่ามันตีอยู่แล้วซึ่งมันตีเบากว่าฮิวคือฮิวแบบฮิวเกมนี้โคตรโกงนะคือไม่ฮิวฮิวโคตรแรงนะครับนะ ไอ้ครับก็ตีไปผม อะไรเนี่ยอย่าปาดกูหลบเลยที่ต้องเอาโดนโดนโดนเฉยหลบแต่โดนนะงงเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยครับตั้งหลักก่อนน้องรอ skill พี่ฮิวก่อนโดนกูแค่แหละนะครับแต่รอ skill heal ก่อนเอ้ยหลบเลยเอาหลบไม่ทันอีกโอ้โคตรโง่เลยว่ะ <laughs> อ่ะนะครับเปิดฮิวเลยเข้าไปเลยน้องอย่ากลัวเออนั่นแหละเข้าไปเลยเข้าไปเลยฟันชงเชงชงเชงป่าเลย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 ดีเลยเรียบร้อยดอกดาบด้วยสวยเนี่ยครับเป็นดาบเล็กนะครับผมไม่ใช่ดาบใหญ่นะครับเป็นดาบเล็กนะอันนี้ก็คือแบบว่าได้ครั้งแรกเลยนะครับนะ ว้าว เอ้ยก็ฟันรัวอยู่วะเนี่ยใช้ได้เลย อะไรคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรูไอ้พวกหน้าหล่อ